ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้เรามาดูเนื้อหาในบทสนทนาที่สามนะครับ ก่อนจะดูบทสนทนาก็มาดูคำศัพท์เหมือนเดิมนะครับ คำศัพท์ก็มีคำว่า มึนปนมานเต้ก็คือไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ ถัดมาครับคำว่าบอลในภาษาไทยคือบนนะครับ บนบานศาลกล่าวนะครับหมายถึงว่าอธิษฐานหรืออยากให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับขจิลนะครับแปลว่าขี้เกียจ โรงเงียหนาวนะครับ โรงเงียอย่างนี้ก็แปลว่าหนาวอย่างนี้หนาวเช่นนี้นะครับ เนาทาเนาทาแปลว่ายังคงกล่าวว่านะครับหรือยืนยันว่า ธรรมดาก็แปลว่าธรรมดานะครับ อาทิตย์นี่แปลว่าวันอาทิตย์ก็ได้หรือแปลว่า หนึ่งสัปดาห์ก็ได้อันนี้ทั้งเขมรไทยใช้เหมือนกันนะครับ คำว่าอาทิตย์มันมีสองความหมาย ปูนนะคำว่าปูนนี่แปลว่าพูนเหมือนปูนในภาษาไทยนะครับ ปูนเปลือนเลงอันนี้คือพูนหิมะเล่นนะซึ่งก็มันก็คือ เขมรใช้ว่าพูนหิมะแต่ว่าของไทยก็อาจจะเป็นการปั้นตุ๊กตุ๊กตาหิมะเล่นนะครับ ถัดมาครับคำว่าพนมแปลว่าภูเขานะครับเล่นสกีก็แปลว่าเล่นสกี ระเงียเงือบเฮยนะครับ ระเงียแปลว่าหนาวเงือบเฮยก็คือตายแล้วหมายถึงหนาวมากนะครับหนาวจนเกือบจะตาย ถัดมาครับคำว่าเปียะนี่แปลว่าสวมนะครับ เอาระเงียเสื้อหนาว กระกระแปลว่าหนาสรอมใด อ่าก็คือถุงมือนะครับสเบจึงกอเวงก็คือรองเท้า คอยาวอ่ากอในที่นี้หมายถึง อ่าข้อเท้ามันยาวเนาะข้อเท้าของรองเท้าอ่ะอ่าก็หมายถึงว่ารองเท้าบูทนี่แหละรองเท้าที่มี การหุ้มมาที่ข้อเท้านะครับ ถัดมาครับแรง อ่าแรงนี่แปลว่าเลิกนะครับ บางทีก็อาจจะมีคำว่าเฮยต่อท้ายนะครับ ถัดมาครับคำว่าซวมอันนี้อ่านว่าซวมไม่ได้อ่านว่าซัมนะเพราะมีกระเบียกโรมนะครับคำว่าซวมนี่แปลว่าคุ้นเคยนะครับ เนาเลยนี่แปลว่ายังคง กลัวแต่แปลว่าควรนะครับ ต้องไปสระอัวนะกลัวแต่ ถัดมาครับเลิกตีมุยแปลว่า ครั้งที่หนึ่งนะครับเลิกนี่แปลว่าครั้งตีมุยก็ที่หนึ่ง เต้าก็เต้านะครับมีความหมายว่าไปก็ไปนะครับอันนี้มันมี อ่าคือคือมันตกลงที่จะไปนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นอ่า reluctantly นะครับคืออย่างไม่เต็มใจ อ่าแต่ก็แต่ก็ตกลงนะครับ เดี๋ยวนะอ่าคำเมื่อกี้ กลัวแต่ กลัวแต่มีการสะกดผิดอ่าตรงนี้ต้องตามมาแก้ด้วยอ่า ครับทีนี้ก็มาดูนะครับ อ่าเรื่องของการสนทนาระหว่างเพื่อนสองคนที่คุยเรื่องของอ่า winter นะครับ หน้าหนาวในนิวยอร์กนะครับ อ่านี่ผมอ่านให้ฟังรอบหนึ่งนะครับ ปรึกนี้ปรึลเทลียจราน ขยมระเงียนะ มันเป็นมานเต้ขยมบอลออยแต่ปรึลเทลียจรานปรวกจิลเตาเรียน ระเงียอย่างนี้เหย เนวทาทั่วมาดาเตียด อาทิตย์นี้เองจองเตาปูนปรึลเลง หรือเลิงพนมเลงสกีเตขยมเหมือนเตาเต้ระเงียเงบเฮย เหมือนไอเต้ออยแต่เปียอาวระเงียกระกระ สรอมใดสแบกจึงกอเวงเตา เวียเลงระเงียเฮย ออเต้ คเนียเหมือนตวนสวมหนึ่งอากาศอาอากาศเทียดเนวตีนี้เต้ อาอากาศเทียดเนวตีนี้เนวเลยเต้ เองกลัวแต่เตาเพราะเจียลึกตีมวยแดลเองบานเลง หนึ่งปรึล อันจึงเตาก็เตาอาทิตย์นี้ ครับทีนี้มาดูความหมายนะครับ เอพูดว่าปรึกนี้ ปรึลเทียเจริญนะครับเช้านี้นะครับหิมะตกหนัก ขยมระเงียนะฉันหนาวมาก บีตอบมันเป็นมานเต้ก็คือไม่เท่าไหร่นะครับ ขยมบอลออยแต่ ฉันอธิษฐานหรือฉันบนให้ให้แต่ปึลเทรียเจริญนะครับก็คือหิมะตกหนัก เพราะจิลเตาเรียนนะครับเพราะว่าขี้เกียจไปเรียน ระเงียอย่างนี้เฮ้ย โนอ่าระเงียอย่างนี้เฮ้ยก็คือหนาวอย่างนี้แล้วนะครับโนทาทั่วมาดาเตียนยังบอกว่าอ่าธรรมดาอีกนะครับ จริงๆอ่าตัว B ไม่ได้พูดว่าธรรมดานะแต่ว่าพูดว่ามันเป็นมาก็คือไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เลยบอกว่า คำว่าไม่เท่าไหร่นี่ก็แปลว่าธรรมดานั่นเองนะครับ เอ ก็เลยพูดถึง B ว่าโนทาธรรมดาเตียดนะครับยังพูดว่าเป็นเรื่องธรรมดาอีกนะครับ B ตอบว่าอาทิตย์อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้เองจองเตาปูนเปลือนเลง เธออยากไปปั้นหิมะเล่น หรือเลิงพนมเลงสกีเตหรือขึ้นภูเขาเล่นสกีไหม เอตอบว่าขยมเหมือนเตาเต้ฉันไม่ไปหรอกนะครับระเงียเงือบเฮยหนาวแทบตายแล้วนะครับ บีตอบมันไอเต้อ่าไม่เป็นไร ออยแต่ปีเอาระเงียกระกระให้แต่ใส่เสื้อกันหนาวหนาๆนะครับ สรอมใดสแบจึงกอเวง เต้านะครับ อ่าแล้วก็ ให้อ่าสรอมใดก็คือถุงมือนะครับแล้วก็สแบจึงกอเวง อ่ารองเท้าบูทไปนะครับ เวียเลงระเงียเฮยนะครับมันเลิกหนาวแล้วนะก็คือมันมันกันความหนาวได้นะครับ เอ ก็เลยตอบว่าออตเต้ ขยมเหมือนตวนอ่า ออตเต้คือไม่หรอกนะครับขยมเหมือนตวนซอมขยมเหมือนเตือนซวม ฉันยังไม่คุ้น หนึ่งอากาศเทียนเนตีนี่ กับสภาพอากาศที่นี่ เนเลยเต้ อ่าเนเลยเต้คือยังไม่เลยนะครับ จริงๆคำว่า มันมันสามารถตัด ตัดไอ้ នៅเลยได้นะเพราะมีคำว่าเหมือนเตือนคือยังไม่นะครับ อ่า จริงๆเขาก็ใส่มานะมันก็คือการ การย้ำสองครั้งว่าตอนนี้ก็ยังไม่คุ้นเคยกับสภาพอากาศที่นี่ នៅเลยก็อาจจะถ้าแปลเป็นภาษาไทยคืออยู่เลยนะครับ นะครับก็คือมันก็เป็นการย้ำว่ายังไม่นั่นแหละนะครับ อ่า บี ก็เลยพูดว่า ไอ้กลัวแต่เต้านะครับเธอควรแต่อ่าเธอควรจะไป เพราะเจเลือกตีมวยเพราะเป็นครั้งที่หนึ่งหรือครั้งแรกนะครับเดลไอบานเลงหนึ่งเปลือที่เธอจะได้เล่นกับหิมะ อ่าเอก็เลยแต่ว่าอันเจิ้งถ้าอย่างนั้นเต้ากับเต้าอาทิตย์นี้ ไปก็ไปนะครับอาทิตย์นี้นะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปเราก็จะได้เจอกันเรื่องของ language point นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។